สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC เพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ สวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับเพชรรุ่งเรืองนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ Kobelco SK 120 Mark III นะครับ คันนี้ ไฟฟ้าตัดนะครับขายตามสภาพนะครับ ราคาถูกๆเบาๆนะครับ คันนี้เปิดขายในราคา 490,000 บาทนะครับ ราคา 490,000 บาทนะไฟฟ้าตัดนะเอกสารใบซื้อขายนะคันนี้ ไฟฟ้าตัดนะครับแอร์ครบแอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวไปชมสภาพกันนะครับ ทำการทำสีเฟรมใหม่นะครับ ตัวเดินใหม่ทั้งสองข้างครับตัวเดินบิดฉีกซ้ายขวาสบายนะครับโซ่เปลี่ยนมาใหม่ บอดี้ประมาณนี้นะครับ ภายในเก๋งนะครับ VIP สีน้ำตาลครับ แอร์หนาวครับคันนี้ ประมาณนี้ครับ แอร์มีไฟส่องสว่างมีแต่มีนะครับคันนี้ serial นะครับ serial LP ขีด นะครับ069นะครับ86นะครับ serial 6,000เรือนสายนะครับ serial 6,000สภาพประมาณนี้ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหานะครับ Kobelco SK 120 Mark III นะครับไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ราคาเบาๆเลยนะไฟฟ้าตัดนะฮะ490,000 บาทครับ สภาพประมาณนี้ครับ ลูบุงกี อาร์ม บูมีดามนะครับ บูมีดามนะครับแต่ไม่แตกเพิ่มนะครับ มาดู body ฝั่งนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ไปดูห้องปั๊มไฮดรอลิกครับ นะครับ ปั๊มแห้งดีครับ ปั๊มเดิมนะครับอันนี้ ดูอาร์มเขา ประมาณนี้นะครับ ไฟ control มอเตอร์สวิงนะครับ เครื่องยนต์ ดูเครื่องยนต์นะครับ หัวเก๋งครับ สภาพประมาณนี้นะครับ 490,000 บาทนะครับ วันนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเข้ามาลองรถได้เลย ตัวเดินแรงครับเอวแน่นครับ ไฟท้ายมีนะครับคันนี้ นะครับไฟท้ายมี สภาพประมาณนี้นะครับ นะครับเปิดขายในราคา 490,000 บาทนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 090 238 3557 นะครับ 090 238 3557 นะครับเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ พิกัดนะครับตรงข้ามกับปั๊มพีทีนะครับบ้านกระเบื้องใหญ่ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหานะครับรถ นะครับ ไว้ใช้งานราคาเบาๆนะครับ 490,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ซีเรียส 6,000 นะครับคันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่องเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ